你好พวกเราออฟกัน
你好พวกเรา OffGun
我是กวนจุงเผิง
我是กุนเป่าครับ เราสองคนนะครับ ขออวยพรเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนี้เลยนะครับ
และพวกเรานะครับก็รู้ว่าสิ้นเดือนนี้นะครับจะเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์ด้วยครับ
ส่วนต้นเดือนหน้านะครับ ก็เป็นวันชาติจีนด้วยครับ งั้นเราสองคนนะครับ ขออวยพรล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
นอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังมีข่าวดีมาบอกทุกคนด้วยนะครับ บอกมาสิข่าวดีคืออะไร
นั่นก็คือเราสองคนนะครับได้มีโอกาสนะครับร่วมงานกับแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งครับ นั่นก็คือ Greyhound ครับ
แบรนด์นี้นะครับที่ไทยเนี่ยดังมากๆเลยนะครับ และเราสองคนเนี่ยก็ดีใจมากๆด้วยที่ได้ร่วมงานกับ Greyhound ครับ
แต่ความพิเศษนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
ยังมีข่าวดีอีกเหรอ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมทางแบรนด์ Greyhound นะครับเขาได้ออกคอลเลคชันพิเศษนะครับ นั่นก็คือคอลเลคชัน Original Greyhound นะครับหรือว่า OG นะครับที่มีวางขายเฉพาะในจีนเท่านั้นครับ
บอกเลยนะครับว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยออกมาเพื่อเอาใจแฟนคลับชาวจีนโดยเฉพาะเลยครับ
โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลยแบบปีอยากได้แล้วอะ
แต่ว่าทุกคนต้องใจเย็นๆก่อนนะครับ แล้วก็ไปกดติดตาม Weibo นะครับไทโยหมิง แล้วก็ร้านค้าในเถาเป่านะครับไทโยหมิงไห่ไหวเจิ้นผิงไทกัวจ้านครับผม
ใช่แล้วครับ และเราสองคนเนี่ยจะมีไลฟ์นะครับ ในเวลา 19 ถึง 20 นะครับ คือเวลาที่ปักกิ่งเลยนะครับก็
ครับ
ฝากทุกคนนะครับ กดติดตามแล้วเข้ามาดูนะครับ ในไทโยหมิง
ไทโยหมิงไหไหวเจิ้นผิงไทกัวจ้านครับ
ไทกัวจ้าน ฝากด้วยนะครับใจเจี้ยนมมะตะ
ใจเจี้ยนโมมาตะรักนะจ๊ะเบบี
รักนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับกันพร้อมมากๆเลยนะครับ ที่จะเข้า Safe House นะครับ วันนี้เวลา 6 โมงเย็นนะครับ มาเจอกันทาง Facebook และก็ YouTube นะครับของ GMMTV ครับพกของมาเต็มเลย รอดูนะครับว่าอะไรมาบ้าง
Wake me up at sunrise, 'cause I'm giving up on you and I. I've had enough of you not giving me enough, you not giving me enough.